สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราก็เตรียมเก็บมะม่วงน้ำดอกไม้มัน เตรียมที่จะนำไปขายตลาดนัดกันค่ะ เราก็มีช่องทางการขายหลายช่องนะคะ ไม่ว่าจะนำไปขายเอง ขายปลีกและส่ง และขายออนไลน์ค่ะ เราก็ขายทุกรูปแบบเลยค่ะ นี่ก็คือทางรอดของเกษตรกร ชาวสวนที่ปลูกมะม่วงค่ะ ชาวสวนบางคนก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะ เห็นแล้วก็ตกใจค่ะ ว่าปลูกมะม่วงแล้วทุนหายกำไรหด ต้องแจกเขากินบ้างค่ะ แต่ทางสวนของเราไม่ว่าจะเป็นลูกเล็ก ลูกลาย เราก็ขายได้แบบหมดยกสวนเลยค่ะ มาดูวิธีการขายของเราในวันนี้ค่ะ วันนี้เราก็เตรียมที่จะนำไปขายตลาดนัดค่ะ วันนี้ก็เป็นแบบลูกที่คัดไซส์ออกค่ะ ลูกไม่สวย ลูกตกเกรดนะคะ วันนี้เราก็คัดแล้วก็ใส่แบ่งเอาไว้เป็นถุงๆแบบนี้เลยค่ะ ใส่เอาไว้เป็นถุงๆแบบนี้ ก็ช่วยให้เราขายง่ายค่ะ แล้วก็เป็นการตัดสินใจการซื้อของลูกค้าง่ายด้วยค่ะ ถุงใหญ่ๆแบบนี้เราก็จะขายอีกหนึ่งราคาค่ะ เราก็จะคัดเอาไว้ลูกสวยๆนะคะ ก็เป็นลูกค้าประจำค่ะที่เข้ามาสั่งซื้อ ส่วนเป็นถุงเล็กๆค่ะ เราก็จะแบ่งเอาไว้เป็นกิโลกิโลเลยค่ะ ส่วนลูกสุกปากตะกร้อนะคะ เราก็จะคัดแยกค่ะ แล้วก็จะขายแบบชั่งกิโลขายค่ะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงปลายฤดูกาลแล้วค่ะ มะม่วงก็เริ่มที่จะหมดสวน ก็จะเห็นได้ว่ามะม่วงก็จะสุกแบบปักตะกร้อแบบนี้ค่ะ คือมะม่วงใกล้หมดสวนแล้วค่ะ เราก็มีมะม่วงแก้วขมิ้นค่ะ มะม่วงแก้วขมิ้นเราก็ใส่ถุง แล้วก็ขายยกถุงแบบนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถุงละ 15 บาทหรือ 20 บาท เราก็ควรเขียนราคาให้ชัดเจนนะคะ ก็เป็นการตัดสินใจการซื้อที่ง่ายค่ะ นี่ค่ะ ลูกเล็กๆค่ะ แล้วก็จะใส่ถุงให้เยอะหน่อยค่ะ การปลูกมะม่วงนะคะ ถ้าอยากให้ขายได้ราคาดีค่ะ เราก็ควรที่จะหาตลาดเอง แล้วก็หาช่องทางในการขายค่ะ ถ้าเราเก็บแล้วส่งพ่อค้าคนกลางค่ะ พ่อค้าคนกลางส่วนมากก็ชอบกดราคาชาวสวนค่ะ ทำให้ชาวสวนอย่างเราค่ะ ได้ราคาที่ตกต่ำนะคะ และยิ่งบางสวนก็ลงทุนเยอะค่ะ ไม่ว่าจะใส่ปุ๋ย ฉีดยา รดน้ำค่ะ ก็ยิ่งมีต้นทุนที่สูงมากๆเลยค่ะ แต่ทางสวนของเรานะคะ ก็เน้นปลูกแบบปลอดสารพิษค่ะ ผิวก็อาจจะไม่สวยบ้างค่ะ เราก็เน้นแบบไม่ฉีดยาและไม่ใส่ปุ๋ยเลยค่ะ เมื่อเราไม่ใส่ปุ๋ยฉีดยานะคะ ผลไม้ที่ได้จากสวนเราค่ะ ก็จะมีรสชาติที่เข้มข้นและอร่อยค่ะ แล้วก็มีลูกค้าประจำที่จะเข้ามาซื้อเป็นประจำเลยค่ะ เราก็จะขนไปขายในตลาดนัดในชุมชนค่ะ ประมาณสัปดาห์ละ 150 กิโล หรือ 200 กิโลกรัมค่ะ แล้วก็ขายหมดในเวลาอันรวดเร็วค่ะ การขายของนะคะ เราก็ควรที่จะต้องรักษาคุณภาพของสินค้าค่ะ ก็จะได้มีลูกค้าประจำมาซื้อกันทุกๆครั้งเลยค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือทางรอดของเกษตรกรชาวสวน ชาวสวนมะม่วงค่ะ ที่ปลูกมะม่วงและมีราคาตกต่ำค่ะ แล้วก็ควรที่จะหาตลาดเอง แล้วก็ขายเองแบบนี้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ